ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันจันทร์ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ใน พระคัมภีร์วันนี้ ก็มาจากหนังสือ จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียเหมือนเดิม ที่พูดถึง เรื่องอับราฮัมกับบุตรสองคน แล้วก็ทราบว่าอับราฮัมนั้นมีลูกสองคนคนหนึ่งมาเกิดจากหญิงทาสอีกคนหนึ่งเกิด จากภรรยาของท่านชื่อซารานะครับ แล้วก็นักบุญเปาโลต้องมาพูดในตอนนี้ก็เพื่อจะได้บอกว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย ใน พิธีการแต่งงานสมัยโบราณ ก็บอกไว้ว่าถ้าหากว่าภรรยานั้นเป็นหมัน ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของภรรยาที่จะต้องไปหาผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อจะได้มาเป็นภรรยาที่สอง เพื่อจะได้บังเกิดบุตรก็ด้วยเหตุนี้เองก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆว่าทำไมอับราฮัมถึงมีลูกจากฮากา ซึ่งเป็นคนใช้ แล้วก็ต่อมาก็มีบุตรชายจากนางซารา นะครับคนหนึ่งชื่ออิสาก คนแรกนั้น ก็ชื่ออิชมาเอลนะครับ และคนที่ เกิดมาตามกฎ เกณฑ์เนี่ยก็จะมาแทน ก็จะมาแทนลูกของคนที่เป็นลูกของคนเป็นลูกของคนใช้ นักบุญเปาโล มีความตั้งใจที่จะเปรียบเทียบ พระคัมภีร์พระธรรมเก่า กับลูก ของคนใช้ แล้วก็พระคัมภีร์พระธรรมใหม่นั้นเปรียบได้กับลูกของนางซารา ซึ่งเป็นคนเป็นภรรยาที่แท้ของนักบุญเอ่อของท่านอับราฮัมนะครับ ข้อใหญ่ใจความก็คือว่าคริสเตียนเราเนี่ยก็คือ เป็นลูก ของพระคัมภีร์พระธรรมใหม่ และก็เราเองก็จะได้รับความรอด โดยอาศัยความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ไม่ใช่ ด้วยการปฏิบัติกฎเกณฑ์ต่างๆเหมือนชาวยิวสมัยนั้น ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้าได้พูดถึงเครื่องหมายของโยนา เพราะว่าไปเทศสอนเท่าไหร่ชาวบ้านก็ปิดหูปิดใจก็เลยไม่ฟังซะเลย พระองค์ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ ว่า เหมือนกับโยนานั้นเป็นเครื่องหมาย พระเยซูเจ้าเอง ก็เป็นเครื่องหมาย ของการประทับอยู่ของพระบิดาด้วยนะครับ พระบิดาเจ้าทรงส่งโยนามา เพื่อเราได้รู้กันแล้วว่ามาเตือนประชากรนีนาเวที่หลงทิศหลงทาง ที่ตั้งใจว่าพระองค์จะต้องลงโทษเพราะบาปความผิดของพวกเขา แต่ชาวนีนาเวเมื่อได้ยินเสียงเทศสอนของโยนาแล้วเนี่ยก็พากันกลับใจพี่น้องก็จำได้ พระเจ้าจึงให้อภัยพวกเขาและไม่ได้ลงโทษพวกเขาเลย ส่วนพระเยซูเจ้านั้นได้เปรียบเทียบการเทศสอนของโยนา ที่เมืองนีนาเว กับการเทศสอนของพระองค์ให้ชาวอิสราเอลฟัง โยนานั้นเทศสอนเฉพาะนีนาเวแต่พระเยซูเจ้าเทศสอนให้อิสราเอลทั้งหมด นี่ครับ แต่ชาวนีนาเว ก็มีจิตใจที่จะตอบรับเสียงเรียกของโยนา แล้วก็กลับใจมากกว่าชาวอิสราเอลที่ได้ยินเสียงเรียกของพระเยซูเจ้าแล้วเฉยเฉยอยู่ ทำเหมือนกับว่า ทำหูทวนลมนะครับเป็นน้ำที่กลิ้งอยู่บนใบบอนนะครับพี่น้อง แล้วด้วยเหตุนี้เองพระเยซูเจ้าจึงบอกว่าในวันพิพากษา ซึ่งพี่น้องก็ ไม่ได้ไขว้เขวในเรื่องนี้เลยนะครับเรา มีวันพิพากษานะครับในวันพิพากษานั้นประชากรของเมืองนีนาเว ก็จะ ลุกขึ้นมาแล้วก็จะฟ้องก็จะหากล่าวหาพวกพวกชาวยิวที่พระองค์ได้พูดเนี่ยนะครับที่พระองค์ได้คุยกับเขาทุกๆวันเนี่ย อันนี้ก็คือการที่ พระเยซูเจ้า อยากจะเตือนสติของคนที่ฟังพระองค์แล้วไม่กลับใจ ไม่สนใจใยดีแล้วพูดทำนองที่ว่าพูดไปเถอะฉันไม่ฟังจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ในเมื่อมีโอกาสแล้วไม่ฟัง ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบจริงไหมครับ ขอพระเจ้าโปรดให้เราได้เปิดใจของเรา ถ้าเราเปิดใจได้มากเท่าไหร่เราก็จะได้รับมากเท่านั้นเพราะความเชื่อที่เราได้รับเนี่ยพี่น้องมันเหมือนกับการที่เราจะมารับ เมล็ดข้าวถ้าสมมุติว่า เราเอากระสอบมาเราก็จะได้เต็มกระสอบเพราะพระเป็นเจ้านั้นใจกว้าง แต่ถ้าเราเอาขันมาเอากระป๋องมาก็ได้แต่แค่กระป๋อง และเราจะรับเท่าไหร่ก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำอะไรกับความเชื่อของเรา เราจะต้อง เอาใจใส่ดูแล สนใจยาดีเราจะต้องสวดภาวนาทุกวัน สวดลูกประคำด้วยนะครับ เราจะต้อง ฟังพระวาจาอ่านพระวาจาทุกวัน เพื่อเราจะได้เห็นทิศทางในการเดิน แล้วเราก็จะต้องมีเวลาที่คิดถึงศีลมหาสนิทถ้ามีเวลาเฝ้าศีลบ้างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรา มีเวลาที่จะพลีกรรมบ้างอดอาหารบ้างช่วยเหลือคนยากจนคนขัดสนบ้างก็เป็นการเพิ่มพูนความเชื่อของเราและในที่สุดรู้จักแก้บาปรับศีล ก็เป็นการเพิ่มพูนความเชื่อเช่นเดียวกันก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีความสุขในการเป็นคริสตชนนะครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์